พบกับผมนะครับอึดอาดการช่าง วันนี้จะมาแนะนำวิธีการปรับตั้งคลัตช์
แม่นครับแม่นผมก็จะไงครับ อธิบายให้ฟังว่าเออ
ขั้นขั้นตอนแรกนะครับเราก็กดเบอร์สิบแปดก่อน
เออ นี่ราคานี่จังซี่นะครับ น้ำมันก็มีน้ำมันข้างนอกก็มีแต่ว่าน้ำมันข้างนอกใช้ได้จังซี่นะครับ
ขั้นตอนที่สองปลดจีบครับ
น้ำมันไฮบริดข้างนอกมันอยู่ถังละประมาณพันแปดครับแต่ว่าอยู่ข้างในมันแพง
ปลดจีบลงมา
ใส่ได้โดนแต่ว่ามันก็ใส่ได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แต่ว่าใส่ข้างนอกเขาต้องเปลี่ยนหกร้อยชั่วโมงนะครับ ทุกหกร้อยเขาต้องเปลี่ยน ถ้าใส่น้ำมันข้างในมันมันใส่ได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบชั่วโมง มันจะเป็นคนเปิด
ในกรณีที่มันบ่ออกนะครับ ใส่เหล็กกับยางหรือว่าเหล็กก็ได้
สี่พันหกร้อยครับ
งัด
สี่พันหกร้อยมันต้องใส่อยู่สองถังเลยครับ
ให้มีสองวาง
น้ำมันเครื่องตอนนั้นผมมาถ่ายให้พี่อัน พี่แดนเอาไว้อยู่บ่น้ำมันเครื่อง หรือมันเบิดแล้ว ถ้ามันยังอยู่ก็ต้องเฮาก็ซื้ออยู่ หนึ่ง เดี๋ยวเขียนเขียน อันนี้ก็ต้องซื้อไปก่อน เป็นน้ำมันเครื่องสองเครื่อง
เราก็ตั้ง
มีกรองอากาศ
หมุนออกมาครับ
โซล่า
ประมาณสามเกลียว
น้ำมันให้
อืม
ของให้ ไล่นะเดี๋ยวผมอ่า
เราใส่ลองเบิ่ง
ให้นะครับ พี่ไปเลือกว่าพี่จะเอาอันนี้บ่ ราคานี่นะ
มันยังบ่ได้อยู่เนาะ
สบายกระเป๋าสิ โอ้ เดี๋ยวผมแจ้งไปเนาะครับเนาะ เอาตอนนึงเดี๋ยวผมหาปากกาเขียนก่อน
ให้มีช่องว่างแบบนี้ อ่ามันได้แล้วเราก็ มันได้แล้วเราก็ล็อกเลยครับ
กรีดยางคนโลกพี่ผมนี่กรีดยางอยู่ข้างในบ้านอยู่ข้างในก็ยังช่วงหนึงอยู่อันโคใส่ คนร้ายคือคนร้ายดีนะครับเนาะ เอาเบอร์ครับผม
ได้แล้วเราก็ ปรับตัวนี้ ล็อกเบอร์สิบแปดเลยครับ เอามือกดเบิ่ง มันจริงเนี่ยซ้ำนี่ โอเคครับจบคลิปครับ